แป๊บเดียวเนี่ยแหละที่ผมไม่อยากจะเดินเข้าไปในป่า แล้วก็ระหว่างทางเดินป่านะครับ ถ้าใครเจอ ผ้าสีผูกอย่างนี้ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับทรงโจรคนนครนะครับ ก็ วันนี้นะผมก็จะมาบุกเบิกแล้วกันเรียกว่า บุกเบิกเส้นทางกันนะครับ มันจะเป็นเส้นทางป่านะครับ ที่ก็ไม่น่าจะมีใครเดินเข้ามานะ แล้วก็ผมอาจจะ ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามเส้นทางน้ำตกนะ ผมก็ไม่รู้ว่าด้านบนมันจะสวยแค่ไหนเหมือนกัน เพราะว่าจากที่ผมมาเนี่ยมันก็ไม่มีคนเลยนะครับ แล้วก็มันเป็นทางน้ำตกอ่ะ ผมก็เลยกะว่าจะไต่น้ำตกขึ้นไปเรื่อยนะครับ ดูว่าจุดไหนอ่ะมันสวยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ด้านบนมันจะรกจะอะไรแค่ไหนก็เดี๋ยวไปพร้อมๆกันแล้วกัน แต่ปัญหาคือผมนั่งลืมเอามีดเอาอะไรมาเลยครับ ถ้าแบบเจอสัตว์เจออะไรก็น่าจะซวยอยู่ แต่ก็เนี่ยครับเอาไม้เทคมานะ ก็คืออย่างน้อยเอาตีได้เนี่ยสะพายหลังมานะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปเดินดูธรรมชาตินะครับ บรรยากาศความสวยงามของมันดีกว่าไปสำรวจกัน โอ้ ผีเสื้อเยอะมากๆเลยครับดูดิ โอ้มากินน้ำแร่กันนะ น้ำเป็นน้ำแบบ น้ำตกนะครับที่ไหลลงมา นี่คือ เส้นทาง ที่เราจะเดินขึ้นไปนะครับ เนี่ยมันก็ต้องปีนๆหน่อยแหละ อยากจะสำรวจนะครับ ก็ต้องแต่ผมจะไต่หินเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆเลย โอ้ โหบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นทรายนะครับดูดิ พื้นทรายแบบ ไม่ใช่หาด โอ้โหตรงนี้สวยมากเลย ตอนนี้เสียงแบบว่าฟ้าร้องนะครับคำรามมานิดๆแล้ว ก็ต้องลุ้นกันว่าจะตกหรือเปล่า เหงื่อแตกครับตอนนี้ร้อนแต่ดูบรรยากาศดี โอ้โหโคตรสวย อย่างกับภาพถ่ายครับมันมีต้นเนี่ยต้นหญ้าขึ้นตรงนี้ด้วย โดนใจมากนี่เพิ่งขึ้นมานิดเดียวนะครับเดี๋ยวขึ้นไปต่อกัน ถ่ายรูปเล่นก่อน โอ้โหตรงนี้น้ำน่าเล่นมากเลยอ่ะ ดี โอ้โห เป็นแอ่งไม่ลึกมากนะครับแล้วก็มีปลาตัวเล็กๆอยู่ โคตรสวย เดี๋ยวเราขึ้นอีกแต่เราเล็งไว้แล้วเพราะตรงนี้จุดเล่นน้ำส่วนตัว นี่เดี๋ยวกลับมาแช่อ่างตรงนี้แล้วกัน ขึ้นไปก่อน ทางขึ้นมันก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะ ก่อนนะผมคิดเส้นทางก่อนเนี่ยถ้าเราใส่ทางนี้ไปน่าจะง่ายกว่า ขึ้นหินก้อนใหญ่นะไป ลุยกันต่อ ก็ตลอดเส้นทางนะครับที่เดินขึ้นมาเนี่ยมันจะได้กลิ่นแบบขี้สัตว์นะครับกลิ่นขี้แน่ๆแต่ไม่รู้ขี้ตัวอะไร แล้วก็ เสียวนิดๆเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เอามีดมาเลยนะลืม แต่ก็ ลุยกันต่อดีกว่า ก็ถ้าเราไม่ไปวุ่นวายเขาเขาคงไม่ทำอะไรหรอก <laughs> นะครับแต่ว่าเนี่ยตอนนี้กลิ่นแบบเยอะมากอะมันอาจเพราะว่าตรงนี้มันใกล้แหล่งน้ำนะครับสัตว์ก็อาจจะลงมากินน้ำแล้วก็ อุจจาระถ่ายอะไรแถวนี้นะมีผลไม้มีอะไรไม่รู้เต็มเลย นี่เป็นน้ำขังนะสีเขียวเลย สวยดี ตะไคร่ น้ำไม่ได้เขียวแล้วครับตะไคร่เยอะ โอ้อุ้ยมีปลาอะไรไม่รู้ตัวเบ้อเร่อเลยเมื่อกี้เห็นไหมดำๆอ่ะ อยู่ในน้ำเขียว ไม่ใช่น้ำเขียวดิน้ำตะไคร่ ก็ยังมีปลาอาศัยอยู่นะ นี่คือผมเดินเลาะน้ำตกมานะ ถ้าไม่เลาะน้ำตกก็คือมันจะต้องเดินในป่าเลยซึ่งผมว่ามันน่าจะรกเกินไปแล้วก็ไม่มีมีดถางไม่มีมีดพร้าอะไรสักอย่างเลยก็น่าจะไม่ work ครับเลย เน้นเอา เลาะโขดหินเอาลำบากหน่อยไม่เป็นไร ปีนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง น่าต้องขึ้นไปด้านบนโอ้รกเชียว โอ้ ให้ดูครับ โอ้โห อะไรก็ได้ ต้องดูดีๆนะครับในป่านี้เผื่อ เจออสรพิษแล้วก็อาจจะซวยเลยเพราะว่า เข้ามาคนเดียวด้วย ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ โอ้ ถึงชั้นแล้วหินเต็มเลย นี่เดี๋ยวปีนนี่ขึ้นไปดูเนี่ยครับปีนหินก้อนนี้ขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เฮ้ย ว้าว โอ้ สวยงามนะ อ๋อเดี๋ยวตรงนี้ก็น่าเล่นน้ำแบบตรงเมื่อกี้น่าเล่นกว่า โอ้นี่ก็ปลาเยอะเหมือนกัน สวยว่ะ เยี่ยมไปเลย นี่ครับดูบรรยากาศข้างๆ โอ้โห ลูกอะไรไม่รู้อะ ใครรู้บอกหน่อยนะครับไม่รู้กินได้ว่าเต็มเลยมันตกลงมาที่พื้นดูดิ ทุกอนูเลยอะ เป็นลูกอันนี้หมดเลยอะแล้วกลิ่นแบบ กลิ่นปากแห้งลอยขึ้นมาเลยเพราะมันแห้งหมดเลยที่พื้นอะกลิ่นแบบ บ่มอะ <laughs> ลูกอันนี้บ่มกัน ไม่รู้ลูกอะไรอะผีเสื้อเกาะเต็มเลย โอ้ยนกตัวจิ๋ว โอ้อากาศโคตรดี โคตรชอบเลยแบบนี้ ก็นั่งคุยกันสักพักนะครับก็ตอนเนี้ย ที่ผมเดินคนเดียวเนี่ยผมกลับมาเริ่มแบบเดินคนเดียวอีกแล้ว ก็คือก่อนหน้านี้ ผมก็ได้แบบไปจอยทริปนะเดินเขากับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองปลดล็อกตัวเองแต่ก็ สักพักหนึ่งพอผมมีเรื่องราวในชีวิตบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่เกิดจากแบบเรื่องส่วนตัวตอนที่แม่ผมป่วยอะไรเงี้ยผมก็ใช้ชีวิตแบบ ตัวคนเดียวอ่ะไม่ได้มีใครอะไรเงี้ย พอช่วงนั้นน่ะมันใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอะครับมันก็เลยเริ่มกลับไปชินกับ อะไรแบบอย่างเงี้ยอีกแล้วซึ่งมันก็ไม่ได้ดีหรอกครับจริงๆอะผมอยากออกไปเจอเพื่อนๆไปเที่ยวอะนะแต่เราก็จะ คิดว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราจะถ่ายหรือจะทำอะไรมันจะไปวุ่นวายคนอื่นเขาอีกอะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกที่แบบว่าจะมาคนเดียวแบบนี้นะครับใครอยู่ในสถานการณ์แบบผมก็ อย่าไปคิดมากครับหาเพื่อนคุยแล้วก็ลองหาอะไรทำสิ่งที่ชอบมันก็ช่วยให้ลืมทุกอย่างได้เองแหละหาความสุขจริงๆในชีวิตให้เจอครับผมของผมตอนนี้ก็มีแค่การท่องเที่ยวกับการได้ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเข้าลึกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยว่าข้างด้านบนมันจะเป็นยังไงเพราะผมคิดว่าคนก็ยังไม่ค่อยรู้หรอก มันไม่มีชื่อเรียกครับเอาง่ายๆมันเป็นสถานที่ตรงจุดนี้มันไม่ได้มีชื่อเรียกก็แบบเป็นหนานนู่นหนานนี่อะไรเงี้ยครับก็คือเป็นแค่น้ำตกชั้นไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆก็คือถ้าบนสุดนี้ก็คือจะเป็นเขาหลวงแล้วนะก็คือไหลขึ้นไปได้เรื่อยๆครับจนถึงยอดเขาหลวงนะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นบริเวณใกล้เคียงกับเวลาที่เขาเดินขึ้นเขาหลวงแล้วเขาก็จะลงมานะครับผม ก็ นั่งพักสักแป๊บนึงนี่เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะลัดหิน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 นี้นะไต่ขึ้นไปทางนี้แล้วปื๊บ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 ไปโอเคลุย โอ้ ไปยังไงเนี่ย ตรงนี้น้ำน่าจะเปียกแน่ๆเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะผมคิดว่าผมจะเลาะหินใหญ่ขึ้นไปแล้วไปลงทางนู้น ก็น่าจะพอได้อยู่นะ โอ้ลกอีกแล้วไป โอ้คิดอยู่ว่าเลาะรูนี้ได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวต้องหักไม้มาตีทางหน่อยอันตราย โอ้ มาเปลี่ยนจำ โอ้โห ไงดีวะเนี่ย โอ้ย ถอยไปนะมาแล้วนาง นี่น้ำตก ถ้าผมไต่ตรงนี้ไปเรื่อยๆมันก็ได้นะแต่ถ้าผมออกไปนี่ก็ ไปตรงน้ำตกมันก็จะรกน้อยกว่า โอเค เราไปทางน้ำตกดีกว่า เรามาโผล่ที่หินก้อนใหญ่แล้ว ผมจะลงอย่างนี้ โอ้ยโอ้โห โอ้โหมดเต็ม ไม่นะ โอ้โหแป๊บนึงครับ โอ้ยมด แป๊บเดียวเนี่ยแหละที่ผมไม่อยากจะเดินเข้าไปในป่า โอ้โห กัดเจ็บด้วย โอ้ย ไปโดนรังมดตรงไหนก็ไม่รู้ โอ้ยเจ็บเลย ไปไปไป โอ้โหสูงนะเนี่ย นี่ยังไม่สูงนะเนี่ยโอ้โหสไลด์ไปไงเนี่ย โอ้แต่ความสวยมันล่อตาล่อใจฉะนั้นเราต้องไปต่อ ดูมันเหมือนไม่สูงนะครับแต่แม่งสูง ก่อนนะ โอเคผมไหลลงทางนู้นดีกว่านี่ตอนนี้เราข้ามฝั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เราจะเดินไปตรงนู้นโอ้ตรงนู้นดูร่มรื่นน่าไปมากๆลุยกันต่อ ไป นะครับน้ำตกธรรมชาติจริงๆไม่มีใครเข้ามา โอ้ สีขาวๆนี่คือขี้นกนะขี้นกไหล โอ้ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย เรามาถึงอีกจุดแล้ว ไม่รู้เรียกว่าอะไรไม่มีชื่อ แต่ก็สวย ดูดิโอ้ดีขั้นแบบ เนี่ยครับขั้นบันไดเล็กๆเล่นน้ำ สวยเลย แต่เดี๋ยวผมจะขึ้นไปอีกนะตรงนู้นมันดูร่มรื่นดี ไปพาไปดู เนี่ย ดูดินี่ครับไปตรงขั้นเมื่อกี้ มาดูครับโอ้โห ใส่กริ้ง ไปเรายังไม่หยุดแค่นี้เดี๋ยวผมกะว่าจะเดินลัดอันนี้ขึ้นไปต่อ ไหลขึ้นไปนู่นเลย โอเค ลุยต่อนะครับ โอ้ชอบตรงนี้จังดูดิ สีมันสวยมากอ่ะ นี่ผมกำลังพยายามเลาะหินไปเรื่อยๆนะ โอ้เดี๋ยวเราไปนั่งพักตรง กองหินนั้นกินขนมดีกว่า อยากกินขนมแล้ว โอ้ ตรงนี้ร่มรื่นมากๆเลย มานั่งเล่นตรงนี้ก่อนนะครับ พักก่อนเหนื่อย ปลามีกินขนมไหม ลองโยนเศษขนมให้ปลาก่อนเฮ้ย หลุมโอ้ กินไหมเนี่ย ไม่ตอดเลยอ่ะ ร้อนมาก <laughs> ก็ มันก็เป็นความสุขแบบง่ายๆของผมนะความสุขแบบจริงๆของผมเองเนี่ยแหละที่แบบ ได้มานั่งอยู่ในที่แบบนี้คนเดียวแล้วก็กินขนม มาแต่ว่า ในบางครั้งอ่ะ ผมก็คิดนะถ้าแบบว่า มีคนที่เรารักหรืออะไรเงี้ยที่แบบเรารู้สึกดีๆมานั่งด้วยข้างๆเงี้ยมันก็ น่าจะมีความสุขไปอีกแบบแต่ผมยังไม่เคยนะ <laughs> ไม่เคยมีแบบนั้นเลยที่แบบ แบบมีแฟนหรืออะไรที่แบบชอบมาลุยกับผมแบบนี้นะยังไม่เคยมีก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงก็ตอนนี้ก็หาความสุขในแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน อิ่มแล้วนะครับก็ เดี๋ยว เดินทางกันต่อเลย ไปลุยกันต่อ
เคยเป็นไหม เวลาที่นึกถึงใครแล้วทำให้ร้องไห้ ยิ่งเห็นภาพเธอยิ่งเจ็บในหัวใจน้ำตาก็ยิ่งไหลออกมาพร้อมความทรงจำแม้เธอจากไป แต่ความเจ็บฉันยังฝากไว้ที่ฉันทุกคืนวัน เคยเป็นไหมทั้งที่รู้ว่าต้องเสียใจก็ยังอยากรู้
ก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงจุดนี้กันนะครับ ก็ต้องปีนนิดนึงนะบริเวณนี้ ไม่รกเท่าไหร่นะ ผมว่าก็ สบายๆครับจุดนี้ แต่สวยมากๆเลยนะครับ พอมาถึงโอ้โห วิวดีอ่ะ คือใครชอบถ่ายรูปนี่คือถ้าแบบมาเจออะไรแบบนี้นี่ผมว่าแบบโอ้โหถ่ายไม่หยุดกันเลยครับ สวยงามจริง ก็ผมจะเดินต่อขึ้นมาอีกนะครับ เพราะผมเห็นแล้วแหละว่ามันมีอะไรแบบเฮ้ยข้างหน้ามันมีเหมือนเป็นน้ำตกอีกจุดหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ใหญ่แต่ผมว่ามันก็ ดูแบบโอ้โหธรรมชาติสุดๆอ่ะเนี่ยครับดูดิ โอ้โหน้ำแบบดำๆแบบนี้โอ้โหดูผีเสื้อครับ เยอะจัด สวยมากอ่ะ เนี่ยแต่น้ำมันก็ดูแบบว่าน่ากลัวนิดๆนะไม่กล้าลง <laughs> เนี่ยครับก็คือน้ำตกกลางป่าลึก มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ น้ำตกธรรมชาติ
นี่ก็ผมเดินมาจนถึงจุดประมาณนึงแล้วนะ ซึ่งผมคิดว่า ผมแม่งจะเป็นลมเมื่อกี้แบบเหนื่อยมันร้อนแล้วก็เหงื่อออกเยอะมากนะครับ แล้วก็หมดแรงข้าวไม่ได้กินด้วย แต่ก็คุ้มค่าอยู่ครับกับบรรยากาศแบบนี้นะ โอ้ สวยงามมากๆครับ แล้วก็ระหว่างทางเดินป่านะครับ ถ้าใครเจอ ผ้าสีผูกอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ที่ป่าใต้หรือป่านครเนี่ยหลักๆนะครับ เขาเรียกว่าพิธีการบวชต้นไม้นะครับ ก็คือจะทำเพื่อที่ เป็นความเชื่อว่าเนี่ยเหมือนต้นไม้เนี่ยเป็นพระนะครับได้รับการบวชแล้วก็จะไม่มีใครมาตัดมันนะ โอเค ถ้าเราเจอในป่าก็ไม่ต้องตกใจแบบเฮ้ย มีอะไรน่ากลัวไม่ใช่นะครับ เป็นพิธีการของทางใต้นะ ได้เวลาเล่นน้ำของผมแล้วก่อนที่ฝนจะตกนะครับเนี่ยถ้าดูมันก็มืดมาแล้วนะ ไปเล่นน้ำก่อน แล้วก็เยี่ยมไปเลยครับ สดชื่นเล่นน้ำแบบนี้นะ หลังจากเดินแบบเหนื่อยๆมาได้มาเล่นน้ำแบบนี้ก็โหแบบสุดยอดเลยนะครับ แบบ รู้สึกดีเลยสบายๆดูบรรยากาศโอ้โห ชิลเลยได้เล่นน้ำแบบนี้นะก็ ไอความเหนื่อยที่เดินมาแม่งหายหมดเลยตอนนี้ <laughs> แต่เล่นน้ำต่อดีกว่า ตอนนี้เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับเตรียมกลับแล้วก็โอ้โห สนุกมากๆเลยวันนี้แต่ก็ เหนื่อยมากๆเหมือนกันแต่สำหรับผมนี่ผมชอบนะการมาลุยอะไรแบบนี้แบบ มันเพลินอ่ะ โดนใจโดนใจนะครับก็เดี๋ยวไว้เรามาสำรวจกันอีกนะ ก็วันนี้นี่ มืดแล้วมืดตึบเลยข้างบนผมว่าบนเขาฝนน่าจะตกนะวันนี้ก็ นี่เราก็อยู่บนเขาเนี่ยนะแต่ไม่สูงมากนะครับตอนนี้ถ้าตีความสูงนี่ก็น่าจะประมาณสักประมาณแค่500-600เองนะครับยังไม่สูงมากนะผมว่าเดี๋ยวถ้าขึ้นไปหลักพันขึ้นไปผมว่าฝนน่าจะตกนะ แต่จริงๆอ่ะตรงนี้ก็คือเดินขึ้นไปเรื่อยๆได้เลยครับยัน 1,400 1,600 1,800นะครับก็เดินได้แต่ว่าไปไม่ถูก <laughs> ไม่ใช่ไปไม่ถูกหรอกเดี๋ยวมันหลงแล้วก็มันจะเป็นภาระให้กับเจ้าหน้าที่เขานะ แต่เจ้าหน้าที่คงไม่รู้หรอกว่าถ้าผมมาคนเดียวมันคงไม่มีใครก็หาผมเจอ <laughs> ก็คงหายไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็วันนี้ก็ ถือว่าเต็มที่นะครับให้ชมบรรยากาศสวยๆนะครับก็ คือถ้าใครมีโปรแกรมจะมานครเนี่ยมาแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนก็ลองทักหาผมได้เลยนะ ใน Facebook ก็ได้หรือในเพจก็ได้นะครับทักมาแล้วผมเห็นเนี่ยผมจะตอบแล้วก็ คือถ้าอยากให้พาไปเนี่ยถ้าว่างผมก็จะพาไปนะครับก็ถ้ายังไงก็ ไว้เจอกันวันนี้ไปละบ๊ายบาย
แม้เธอจากไปแต่ความเจ็บช้ำยังฝากไว้ที่ฉันทุกๆคืนวันยังคงมีแต่เธอในหัวใจได้เพียงมองเธอจับมือเขาและตัวเราที่มันเหลือใคร จากคนเดียว แม้เธอจากไปแต่ความเจ็บช้ำยังฝากไว้ที่ฉันทุกๆคืนวันยังคงมีแต่เธอในหัวใจได้เพียง